พระที่บวชมาทุกองค์นะบวชปุ๊บเนี่ยท่านก็จะให้เกสา โลมานะขาทันตาตาโจ นะมองผมขนเล็บฟันหนัง พระเจ้าก็ยังให้มองเลยอาตมาก็สอนให้มองแล้วมันผิดตรงไหน แต่คนไม่มองเนี่ยถือว่าผิดหมดเลยนะ ไปนิพพานไม่ได้นะ เขาบอกว่าไม่ต้องมองหรอกรู้แล้ว โอ้โหคำพูดสั้นจังนะมันง่ายจัง มันต้องมองดิไม่ได้เมื่ออะไรเมื่อพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้คิดเองนะอาตมาไม่ได้คิดสูตรนี้เองนะ พระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้บอกอ่ะ นะ ท่านบอกว่าอะไรบวชมาปุ๊บเนี่ยพระท่านบอกว่า พระเจ้าให้ให้สอนอุปัชฌายะให้สอนพระว่าเธอจงเอาจิตไว้ที่ผมของเธอขนของเธอเล็บของเธอฟันของเธอ หนังของเธอ อาการสามสิบสองของเธอนั่นแหละนะ ถ้าเธอเอาไว้ตรงนี้เนี่ยจิตของเธอก็ไม่ไปทางหูทางตา ถ้าไม่ไปทางหูทางตามารทั้งหลายก็ไม่ทำร้ายเธอ นะเห็นไหมแสดงว่าเราไว้แต่ตัวจิตก็ไม่ไปทางหูทางตาเลย ถ้าไม่ไว้ไปแน่ นะมันก็เป็นอย่างนั้นเอง ทีนี้เราจะเอาไว้ในตัวเราเนี่ยเราต้องเห็นตัวเราด้วยไม่ใช่เอาไว้แล้ว มันไม่เห็นมันไม่อยู่นะ ก็เหมือนว่าเราเอาจิตไว้ในตัวเนี่ยมันเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดเนี่ยเพราะมันไม่รู้จะอยู่ตรงไหน เราจะให้อยู่กับตัวเองมันอยู่ไม่ได้เพราะมันไม่เห็น มันไม่เห็นแต่ถ้าเห็นขึ้นมามันก็อยู่ได้ เราจะต้องสร้างความเห็นขึ้นมาก่อน ก็กลายเป็นว่าเราทุกคนจะต้องเห็นตัวเองและสร้างความเห็นขึ้นมา จิตเราถึงจะเป็นจิตที่อยู่ได้ ถ้าเราไม่สร้างความเห็นขึ้นมาจิตเราอยู่ไม่ได้แน่นอน นะจิตเราอยู่กับตัวเนี่ยมันต้องสร้างความเห็นขึ้นมาก่อน เราจะสร้างความเห็นจิตในในตัวเรานี่ขึ้นมา เราจะต้องทำอบรม นะ เหมือนพระพุทธเจ้าบอกนั่นแหละ นะบอกว่าเธอต้องเอาจิตไว้ที่ผมขนเล็บฟันหนัง ถ้าเธอเอาไว้จิตก็ไม่ออกทางหูทางตาจิตไม่ออกทางหูทางตามารทั้งหลายก็ทำร้ายเธอไม่ได้ ถ้าเธอไม่เอาไว้ก็ถูกทำลายทำร้ายหมดเลย จิตก็จะไปทางหูทางตาหมดเลยนะมารทั้งหลายก็จะจับเธอด้วยตาหูเท่านั้น นี่ก็หมายถึงว่าพุทธเจ้าสอนให้ทำตรงนี้แต่ภิกษุไม่ทำกัน นะ ครั้นเราเอามาทำเนี่ย เขาก็ว่าอย่างโน้นอย่างนี้กันนะ เราก็ไม่ต้องเป็นหนักใจอะไรมันในเมื่อเราทำตามคำสอนพุทธเจ้า ส่วนคนอื่นนั้นจะไม่ตาม นะเขาไม่ตามเขาจะมองแต่จิตอย่างเดียวไม่มองผมขนเล็บฟันหนังอะไร ก็แล้วแต่นะเป็นเรื่องของของแสดงว่าท่านบวชมาท่านไม่เอาคำสอนตรงนั้นเลย ไปเอาคำสอนของตัวเองไปหรือว่าคนอื่นไป นั่นเองเดี๋ยวจะไปพบทางพ้นทุกข์ได้อย่างไร เพราะว่าพระพุทธเจ้า เป็นผู้รู้แจ้งทางที่พ้นทุกข์ฉะนั้นเราต้องเชื่อท่าน ท่านชี้นกต้องนกที่ฉันชี้ไม้ต้องไม้นะชี้อะไรต้องทำอย่างนั้นเนี่ยนะท่านชี้ให้ทำอย่างนั้น ชี้ให้มองตัวเองมองผมขนเล็บฟันหนังก็มองไป ชี้ให้ทำสมาธิก็ทำแต่ท่านแค่ชี้ตรงนี้ก่อน เราไม่ทำแล้วจะเป็นได้หรือ นั้นไม่ได้นะไม่ได้ นี่เองจึงเป็นที่มาว่าเราจะต้องอยู่กับตัวเองก็ต้องเห็นกับตัวเองขึ้นมาก่อน การทำสมาธิเป็นคนละอย่างกันกับการที่มองตัวเอง เพราะการทำสมาธิเนี่ยเอาจิตดูจิต นั่นคือสมาธิ ฌาน เขาเรียกว่าฌานหรือสมาธิ ส่วนการมองตัวเองนั้นเอาจิตดูกาย นะให้เห็นกายของเรา อันนี้คือญาณ อันนั้นคือฌาน ญาณก็เป็นสมาธิได้ฌานก็เป็นสมาธิได้ สมาธิจึงมีสอง นะ เอาจิตดูจิตเป็นฌานเป็นสมาธิ โลกนะเรียกว่าโลกียะสมาธิ เอาจิตดูกายเนี่ยมันเป็นญาณเป็นสมาธิโลกุตระ นะซึ่งเป็นสมาธิที่ มั่นคงกว่าเป็นสมาธิเหนือโลกนั่นเอง เราก็ต้องเอาจิตมาดูตัวเรานะการอบรมก็ไม่เหมือนกัน การอบรมที่ทำสมาธิเนี่ยเราได้ในนั่งนั่งแล้วก็บริกรรมแล้วดูลมหายใจไป เราทำมาเยอะแล้ว ไม่เห็นกิเลสมันจะออกเลยหยุดก็ได้นิดเดียว ออกมาจากตรงนั้นก็คิดทั้งวัน เราก็ทำวนอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะอันนี้มันเป็นเรื่องของการที่ว่าเราทำตรงนั้นมานานแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้ แล้วเราจะทุรังทุลังไปอีกมันจะไปได้เหรอ ทำมาตั้ง มากมายนะแต่มันก็ได้เท่านั้น กิเลสก็ไม่เห็นจะละอะไร รู้เห็นอะไรก็ไม่ค่อยจะมี นะ ทีนี้เราต้องเอาจิตมาดูกายนี่ เราดูกายเนี่ยเราให้เห็นขึ้นมาแล้วเห็นแล้วเนี่ยเราจะเบื่อหน่ายร่างกายนี้ แล้วก็จะเห็นว่าความว่างเปล่าจากตัวตน เราเขาในร่างกายนั้นมีอยู่ เราจะเห็นความว่างเปล่าจากอัตตาตัวตนว่าเราไม่มี ต้องเป็นผู้จิตเห็นเท่านั้นไม่ใช่เราเห็น ให้จิตเห็นเอง นะ เราก็เห็นตัวเองทั้งวันอยู่แล้วก็ไม่ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรนะแต่จิตเนี่ยมันยังไม่เห็นเนี่ยมันไม่ยอม เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็เอาจิตมามองกายเรานี่แหละ ต้องอบรมสี่ประการ นะสี่ประการ การอบรมตรงนี้เนี่ยคนละอย่างกันกับอาการอบรม สมาธินะ คนละอย่างกัน สมาธิเนี่ยเขาจะนิ่งอย่างเดียวห้ามคิด นะห้ามคิดถ้าคิดจิตไม่รวมเป็นหนึ่ง เขาพยายามจะนิ่งเป็นเกณฑ์ แต่การอบรมพิจารณากายเนี่ยเขาต้องเน้นคิดห้ามนิ่ง เห็นไหมมันตรงข้ามกันแหละ สมาธิเนี่ยห้าม ห้ามคิดแต่ให้นิ่ง การอบรมมองตัวเนี่ยเขาห้ามนิ่งแต่ให้คิด นะบางคนก็บอกว่าคิดนั้นก็เป็น เป็นทุกข์สิไม่ทุกข์ เป็นความสุข การที่เราคิดถึงคนอื่นนั้นเป็นความทุกข์นะแต่คิดถึงตัวเองเป็นความสุขนะอย่าตีค่าเสมอกัน นะ เราคิดถึงคนอื่นคนมากมายเนี่ยเราทุกข์แน่นอนอันนั้นเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งจะตีความหมายเดียวกันไม่ได้ ส่วนการคิดถึงตัวเองเนี่ยยิ่งคิดยิ่งสงบยิ่งคิดยิ่งสงบเพราะมรรคเนี่ยจะไปด้วยความคิด ไม่ใช่ความนิ่ง นะ เพราะอะไรเพราะมันมีถนนมีคนเดิน มีทางอ่ะ มรรคแปลว่าทางนะ สมมุติว่าคนคนหนึ่งไปยืนอยู่บนทางเส้นนั้นเนี่ยยืนอยู่นิ่งๆเนี่ยเขาเขาถือว่าคนนั้นไม่เดินนะ จะเรียกว่ามรรคเนี่ย จะว่ามรรคไม่ได้จะเป็นมรรคไม่ได้ ทีนี้มีถนนเส้นนั้นแหละมีคนคนหนึ่งขึ้นไปอยู่บนถนนนั้นแล้วก็เดินไปอันนั้นเขาเรียกว่ามรรค ไม่นิ่งไม่ควรนิ่งต้องเดินไปข้างหน้า เดินไปหาเป้าหมาย ฉะนั้นมันจะว่าเราต้องใช้จิตเดินหรือจิตคิดนั่นเอง เวลาเราอบรมตัวเราเนี่ยเราพิจารณาร่างกายเนี่ยเขาเรียกอบรมมรรคบ้างอบรมสติปัฏฐานสี่บ้างเป็นอย่างไร หนึ่งเราต้องตัดจิตของเรานั้นไม่ให้ไปหาใคร ภายนอก เราจะให้จิตของเรานั้นไม่ให้ไปหาคิดถึง หาใครเลยสักคน หยุดให้หมด คนอื่นนั้นหยุดให้หมด นะ สองเราจะนำจิตที่ไม่คิดนั่นแหละมาน้อมมาดูตัวเราด้วยอุบายเพราะเรายังไม่เห็นตัวเองเนี่ยแต่เราจะหาอุบายให้เห็นให้ได้ โดยการสมมุติเอานะสมมุติว่าเราเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายคนเน่าคนอืดคนเป็นตัวหนอนชอนชัยอะไรก็แต่เห็นคนอื่นโดยภาพ หรือเห็นคนอื่นด้วยการที่เราเห็นคนตายจริงหรือว่าคนตายในในสื่อ ในในหนังสือในสื่อก็แล้วแต่ แล้วเราจำได้ว่าสรีระมนุษย์เนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็เราก็มานึกถึงตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนคนนั้น อย่างนี้คือความเพียรข้อที่สองนะ เช่นว่าเราเคยเห็นคนตายยังไงแล้วก็จำได้แล้วก็นึกถึงตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนคนนั้น เราไม่ได้เอาคนตายมานึกนะ เรานึกเราแต่เอาอุบายเข้ามานะ เราก็จะทำอย่างนี้ นึกถึงตัวเองโดยอุบายคนจากคนอื่น ให้เห็นตัวเองเนี่ยเป็นเป็นเป็นศพเดินได้นั่งได้นอนได้นั่นเอง นี่คือความเพียรข้อที่สอง ความเพียรข้อที่สามก็คือว่าเราจะรักษาภาพเราไว้ให้เป็นเครื่องอยู่ หมายถึงว่าตัวเองเห็นตัวเองเป็นซากเป็นซากศพเป็นเห็นเห็นตัวเองเป็นอสุภะอยู่ เราก็จะรักษาความเห็นอย่างนี้เป็นเครื่องอยู่ของชีวิตประจำวัน หมายถึงว่าชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะอยู่กับเราเนี่ยเหมือนเราเป็นศพเดินได้นั่งได้นอนได้ ทำได้ไหม สมมติเอา นะ สมมติว่าเพราะสมมติเอาเพราะว่าเรายังเห็นจริงไม่ได้ก็เห็นด้วยสมมติก่อน สมมุตินั่นแหละเขาเรียกว่าอุบายนะเห็นด้วยอุบาย คนนั้นจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนทำทั้งวันทั้งคืนนะไม่ใช่ทำน้อยๆนะ การทำสมาธิเนี่ยเราทำเล็กน้อยได้ เช่นว่าเช้ามานั่งสมาธิ เย็นมานั่งทีหนึ่งเช้าทีเย็นทีเนี่ยเป็นครั้งๆไป นะสมาธิเขาจะทำอย่างนั้น แต่อันนี้ไม่ได้ต้องทำทั้งวันทั้งคืน ทำน้อยอย่างนั้นไม่ได้ไม่ก้าวหน้า นะไม่ก้าวหน้า ทำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เอาจะหลับจะนอนน่ะหลับก็หลับคาไป ตื่นขึ้นมาก็คว้าใหม่นะ หลับคาการกระทำนะ ถ้ามันทำไปทำไปมันม้อยหลับไปก็ปล่อยมันหลับไป สะดุ้งตื่นมาก็คว้าต่อแบบนั้นแหละ ไม่ให้มันหยุดนะในการทำอย่างนี้ตลอด ให้เราเห็นตัวเองอยู่ตลอดเวลาทั้งกลางคืนกลางวันยืนเดินนั่งนอน เราจะเห็นตัวเองอยู่ตลอดเวลา ต้องทำแบบนั้น แล้วก็ให้เป็นเครื่องอยู่ของชีวิตประจำวันเลยเพราะว่าเราตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราไม่เคยอยู่กับตัวเองมาก่อนเลย อยู่แต่คนอื่น บัดนี้เราจะอยู่กับตัวเอง ตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราจะอยู่ตัวเองตลอดไปไม่อยู่คนอื่นแล้ว เพราะอยู่มาเยอะแล้วเราก็ไม่ได้อะไร ได้แต่ความวุ่นวายได้แต่ความไม่ ไม่สงบระงับ นะก็กลายเป็นอย่างนั้นไป ความเพียรข้อที่สี่ เราจะปิดหูปิดตาทั้งหมด นะ เราเห็นตัวเองอยู่ก็ถือว่าปิดแล้ว ถ้าเราเห็นผู้อื่นถือว่าเปิดแล้ว เอาภาพเราเป็นเกณฑ์ นะ ภาพเราเป็นเกณฑ์ว่าเราเห็นตัวเองอยู่เนี่ยถือว่าปิด คนอื่นเนี่ยถือว่าเปิด เราจะปิดการไปของจิตเสีย ไม่ให้จิตไปทางเส้นนั้นอีกต่อไป อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราทุกคนได้เห็นว่าเราจะพาตัวเองไปสู่การหลุดพ้น ก็จะไปลักษณะนี้ ทวนให้นะว่าหนึ่ง ตัดคนอื่นออกไปตัดภาพเขาออกไป เวลานึกมันจะมีภาพจากคนอื่นนะ สองรักเอ่อเอาจิตมามองตัวเอง ด้วยอุบาย นะอุบายว่าเราเคยเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายอย่างไรก็เอาตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนคนตายคนนั้น สามเราจะรักษาภาพเราไว้อย่าให้หายเห็นตัวเองด้วยตรงไหนเอาตรงนั้นเป็นเครื่องอยู่ของประจำวันไปอย่าให้หายอย่าให้หลุด สี่ปิดหูปิดตา เราจะต้องปิดหูปิดตาให้หมดไม่ให้มันไป สี่อย่างนี้เองจะเป็นความเพียรของทุกคนที่เพียรไป ตลอด ทั้งกลางคืนกลางวัน นะ หนึ่งตัดภาพเขาสองสร้างภาพเราด้วยอุบายสามรักษาภาพเราไว้อย่าให้หายนะพูดง่ายๆนะสี่ปิดหูปิดตา ความเพียรสี่อย่างนี้จะขับเคลื่อนไปเรียกว่าสัมมัปปธานสี่ สัมมัปปธานสี่ในพระสูตรจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าละอกุศล เพียรสร้างกุศลเพียรรักษากุศลไว้ เพียร ละอกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดขึ้น นะ เขาจะพูดอย่างนี้ แต่ว่าถ้ามาพูดไปโยมไม่เข้าใจหรอก ก็ต้องมาเป็นพูดเป็นภาษาชาวบ้านขึ้นมามา ภาษาชาวบ้านขึ้นมาก็เหมือนว่าตัดภาพเขาสร้างภาพเรา รักษาภาพเราไว้อย่าให้หายแล้วก็ปิดหูปิดตาซะ อันเดียวกันความหมายเดียวกัน เพื่อให้การเข้าใจนั้น เอ่อเป็นเหมือนชาวบ้านทั่วไปที่เข้าใจง่าย อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่ว่า เรามาศึกษาตรงนี้ก่อน อบรมตรงนี้ก่อนเรียกว่าอบรมมรรค คือคือเริ่มต้นจากตรงนี้เลย และบางคนบอกว่ามองตัวเองเนี่ยต้องใช้สมาธิมาร่วมไหม ไม่ ถ้ามาร่วมแล้วมันจะไม่เห็น มันจะไม่เห็น มันจะว่างไปเลย นะ ถ้าไม่ร่วมมันถึงจะเห็น แสดงว่าการเห็นตัวเองเนี่ยเขาเห็นด้วยสติ นะเขาจะไม่เห็นด้วยสมาธิ สมาธิเนี่ยเอามาร่วมแล้วมันจะไม่เห็นมันจะว่างไปเลยไม่เห็นความว่างนั้นจะทับตัวเองไปเลย ความว่างมันจะทับตัวเองไปเลย โดยที่ไม่เห็นอะไรเห็นแต่ความว่าง เราจึงใช้สติมองก็คือจิตปกตินี่เอง จึงว่าไม่จำเป็นต้องใช้สมาธิ หลายคนอ้างว่าต้องใช้สมาธิที่เขาอ้างอย่างนั้นเพราะว่าเขาลงทุน เขาลงทุนทำสมาธิมานาน ถ้าเขาไม่พูดตรงนี้ไม่เอาตรงนี้เขาก็ถือว่า ทำแล้ว เหมือนกับว่าทำแล้วไม่ได้ผลอะไร ไม่ได้มาใช้อะไรแบบนั้นนะเขาก็พูดไปอย่างนั้น แต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่เห็นจริงๆนะ ก็ลองทำดูสิเอาสมาธิมองตัวเองสิไม่เห็นมีแต่ว่าง จิตว่างว่างนั้นมันทับหมดเลย นะมันก็กลายเป็นอย่างนั้นไป ทีนี้เราจะเห็นร่างกายตัวเองเนี่ยก็ต้องเห็นร่างนี้ร่างสดๆนี้เท่านั้น ไม่ใช่ว่าเราอยู่ตรงนี้เห็นร่างอีกร่างเรานอนอยู่ข้างหน้าแล้ว เน่าอืดอยู่ข้างหน้าไม่ไม่เอานะอย่างนั้นนั่นเขาเรียกว่านิมิตนะ เห็นตัวเองเป็นสองร่างร่างหนึ่งดูอีกร่างหนึ่งเนี่ย คนเราคนตัวเองมีสองคน คนหนึ่งกำลังดูคนหนึ่งอยู่เน่าบ้างอืดบ้างอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะทำอย่างนั้นน่ะมันจิตมันออกนอก เขาถึงไม่เอาว่ามาเป็นเป็นธรรมะอะไร เราต้องเห็นร่างจริงๆของเราที่นั่งอยู่นอนอยู่นี้ ไม่เอาร่างข้างนอกนั้นเป็นเกณฑ์ นะเราจึงจะเป็นผู้เห็นธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมจริงๆเราจึงเอาร่างตดร่างสดๆร่างตรงๆของเราเนี่ยร่างแท้ๆของเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นการทำยากมากเลยนะมันไม่มา มันดึงมามันไม่มาเพราะว่าจิตเนี่ยมันไปข้างนอกมันเยอะ เราดึงย้อนสอนมาเนี่ยโอ้โหมันอะไรเป็นที่เรื่องลำบากยากเย็น มันไม่ค่อยกลับมา มันจะไปแต่ข้างหน้า นะ เราก็ต้องดึงไปดึงมาเรื่อยๆนะ ต่อมาเนี่ยเราเห็นตัวเองขึ้นมาด้วยอุบายเดินก็ดีนั่งก็ดีนอนก็ดีเห็นตัวเอง ทั้งกลางคืนกลางวันยืนเดินนั่งนอนให้เห็นตัวเองอยู่อย่างนั้น เอาเป็นเครื่องอยู่ของชีวิตประจำวัน เมื่อเราดูขึ้นไปตัวเองก็จะชัดขึ้นเห็นตัวเองชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น เห็นแรกๆเนี่ยเราเห็นตัวเองเนี่ย เราจะเห็นด้วยอุบายหรือด้วยสัญญาก่อน อุบายหรือสัญญาก็หมายถึงเราจำคนอื่นมานะ เห็นคนอื่นตายเน่าอืดนะเห็นคนอื่นตายเน่าอืดอย่างไรก็พยายามจะเอามานึกถึงตัวเองเป็นเหมือนคนตายคนนั้น อย่างนี้เขาเรียกว่าเห็นด้วยอุบาย เราจะทำอุบายประมาณสักสองสามปี นะนึกถึงตัวเองเน่าบ้างอืดบ้างในประมาณ สองสาม ปี ต่อเนื่องกันไปเนี่ย หลังจากนั้นแล้วมันจะมันจะเห็นร่างสดๆของเราจริงๆเนื้อหนังเราจริงๆที่มันเป็นปัจจุบัน แสดงว่าเนื้อหนังเราปัจจุบันสดๆจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเห็นทีหลัง ทีแรกนะเห็นด้วยการสมมุติก่อน เห็นด้วยเอาเนื้อหนังคนอื่นมานึกเป็นตัวเราก่อน จนถึงระดับหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเห็นตัวเอง โดยที่ว่าเห็นเนื้อหนังตัวเองจริงๆขึ้นมา ก็กลายเป็นว่าเราสามารถจะเห็นตัวเอง เนื้อหนังตัวเองได้ แต่เห็นทีหลัง มันมันต้องใช้เวลานานนะ เราอบรมไปเนี่ยจะเอาเร็วไม่ได้มันไม่เห็นเร็วหรอก มันจะเห็นอย่างช้าๆนะค่อยเป็นค่อยไป จนในที่สุดแล้วเนี่ยเราเห็นตัวเองขึ้นมาเนี่ย เราเห็นตัวเองขึ้นมา เราก็พยายามจะอยู่ตัวเองให้ได้ ความเห็นของเราเนี่ยไม่มีเลยเริ่มจากศูนย์ นะ ต่อมาเนี่ยเราทำไปทำไปเนี่ยความเห็นตัวเองก็จะเพิ่มเข้ามา ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเห็นตัวเองขึ้นมาชัดขึ้นมาชัดขึ้นมา แล้วรักษาภาพเราไว้อย่าให้หายให้เป็นเครื่องอยู่ของใจเราตลอดเวลา ทั้งกลางคืนกลางวันยืนเดินนั่งนอน นะ ต่อมาเราก็เห็นตัวเองเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไป เห็นตัวเองอย่างนั้น เห็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราก็จะเห็นตับไตไส้พุงเห็นน้ำเลือดน้ำเหลืองของเรา จนเห็นถึงมากถึงระดับหนึ่ง จิตก็พยายามค้นหาตัวเองว่า ตัวเราอยู่ตรงไหน เราใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าชื่อเรา บ้านของเรารถของเราสามีภรรยาของเรา ญาติของเราอะไรทำนองนั้น เราเคยใช้สรรพนามคำว่าเราเนี่ยเราเคยใช้มา แต่เราจะดูที่ว่าคำว่าเรามันอยู่ส่วนไหนของของชีวิตนี้ เมื่อเราค้นดูว่าเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่สมองไหม สมองก็บอกว่าไม่มี อยู่ที่ตับสิ ดูตับที่ว่าเป็นเราไหม ไม่มีทั้งนั้นเลย ตับไตไส้พุงก็ไม่มีโอ้เราไม่มีเหรอเนี่ย มันถึงกับร้องไห้ออกมาเลยนะ เสียใจมากว่า เราสำคัญว่ามันมีเราอยู่แต่บัดนี้หามีเราไม่ นี่แหละก็เรียกว่าเห็นตัวตนนะ เห็นตัวเอง มันจะมีคำตอบนี้ออกมา เมื่อเราค้นหาตัวเองก็ไม่มีคำว่าเราเราอยู่ตรงไหนส่วนไหนของร่างกายนี้ปรากฏว่าไม่มีสักอย่าง เป็นเพียงแต่ก้อนเนื้อหรือกระดูกหรือเลือดเนื้อทั้งหมดเนี่ย ประชุมกันอยู่ในร่างอันนี้ เรามาหลงรัก ร่างอันนี้แล้วก็สำคัญว่ามันเป็นเรา เราก็หลง ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เราคิดว่าเรา เราในที่นี้ก็คือว่าเรา เรามายึดมั่นว่าร่างกายนี้เป็นเรา ความยึดมั่นเนี่ย เมื่อเมื่อที่เรายังมองไม่เห็นตัวเองอยู่มาตลอดเนี่ย มันมีความยึดมั่นตรงนี้อยู่ตลอดแต่เราไม่รู้ตัวว่ามี เมื่อใดที่เราเห็นตัวเองขึ้นมาเมื่อนั้นถึงได้รู้เลยว่าเราไม่มี นะคนนักปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย จะร้องไห้ ร้องไห้สังเวชใจนะเราไม่อยากจะว่าเสียเสียใจเศร้าใจเราไม่อยากจะพูดคำนั้นเพราะว่าคำว่าเศร้าเนี่ยมันจะไปตรงกับคนอื่นที่เขาเวลาเศร้าโศกเสียใจเนี่ยเขาจะร้องไห้ แล้วเขาระทมทุกข์ ทุกข์เพราะความเศร้าโศกแต่เราเนี่ยไม่ได้ทุกข์ นะเราเนี่ย ร้องไห้เห็นความไม่เที่ยงในสังขาร ร้องไห้เห็นว่าในตัวตนของเรานั้นไม่มีตัวไม่มีเราเลย ร้องไห้ขึ้นมาเนี่ยแต่ขณะที่ร้องนั้นน่ะ จิตจิตจิตมีความสุขมาก มันเหมือนกับว่าสังเวชใจมีปิติใจไปด้วยร่วมกัน เขาเรียกว่าคะเขากันอยู่ ไม่ได้เสียใจระทมใจเศร้าโศกใจนั้นไม่มี นะมันจะเป็นการสังเวชปนกับความสุขที่ได้รับ ความสุขของจิตมันนิ่งมาก ฉะนั้นการเป็นพูดอย่างนี้เราจึงเรียกว่าเป็นผู้สังเวช เรียกว่าธรรมอันเกิดการสังเวชนะธรรมะสังเวชนั่นเองนะ